สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ไฟตัวนี้นะครับ Super BrightNess นะครับ เป็นไฟ ที่ใส่ Mitsubishi Attrage นะครับ เป็นขั้ว H สี่ ครับผม เป็นขั้ว H สี่ นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับจะปิดไฟหน้าก่อนครับ นี่ครับ อันนี้คือปิดไฟหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟหน้านะครับ ไฟต่ำนะครับ ช่วงทดลองนี่คือเป็นช่วงกลางวันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับปิดไฟอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับเอาเปิดไฟหน้าครับ ไฟต่ำนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการปรับ สูงต่ำของระดับไฟแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าไฟต่ำของผมอ่ะ จะตกอยู่แค่ อ่าฝาโปร่งหน้าของรถคันข้างหน้านะครับนี่นะครับ แล้วถ้าไฟสูงครับ เดี๋ยวเปิดดูไฟสูงครับ เห็นไหมครับ ไฟสูงมันก็จะทะแยงขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดูดูดูใหม่นะครับ อันนี้ไฟต่ำนะครับ ครับผม ไฟสูงนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราเวลาเราจะตั้งไฟอะไรครับ เราก็ต้องมาดูระนาบด้านข้างนะครับ เราต้องหามุมด้านข้างนะครับ ก็คือว่าเราจะดู นี่ครับ เราต้องถอยรถออกมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ดูแสงของไฟนะครับ ที่ตกกระทบไปเดไปไฟไป ฝาโปร่งหน้าครับ เห็นไหมครับ นี่คือผมได้ตั้งระดับไฟไปเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มาดูไฟออกด้านข้างนะครับ เวลาจะดูไฟด้านข้าง ก็ดูที่กำแพง ด้านขวามือหรือซ้ายมือก็ได้ครับ หากำแพง เพื่อ ดูเช็คเช็คระยะระดับไฟนะครับ สังเกตเห็นนะครับ อันนี้มันสว่าง มันเป็นกลางวัน มันก็เลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หมายถึงว่า ถ้าเป็นกลางคืนเราจะเห็นแสงด้านข้างว่าระดับเฉียงออกไปทางไหนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมปิดผมจะปิดไฟหน้านะครับ เห็นไหมครับ สังเกตขวามือนะครับ ผมจะเปิดไฟหน้านะครับ มันจะอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนนะครับ นี่นะครับ ไฟที่ตกกระทบตรง กำแพง สีฟ้านะครับ ดูนะครับ เปิดไฟหน้านะครับ เห็นไหมครับ มันจะมันจะทะแยงขึ้นไปเห็นไหมครับ ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนครับ นี่ครับ เป็นการ เช็คไฟด้านข้างนะครับ แต่ถ้าแบบว่าให้ดีเราเช็คกลางคืนน่ะ เราจะสามารถตั้งไฟได้ดีกว่า เพราะว่าเราจะสามารถปรับระดับของไฟนะครับ เราจะเห็นชัดว่า สูงต่ำแล้วก็ด้านข้างจะปรับออกไป ออกไปออกไปออกไปประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมนี่ ก็ถือว่า ไฟตัวนี้เป็นไฟ สีขาวแสงสีขาวนะครับ แล้วก็จะมี นอกจากมีมีไฟ <coughs> ไอ้นี่แล้วนะครับ ก็จะมีตัวกล่องควบคุม ควบคุมไฟอีกทีนะครับ มันจะแตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับ รุ่นอื่นคือมีแค่ ตัวไฟอย่างเดียว แต่ไม่มีกล่อง ที่ไว้คอย ควบคุม กระแสไฟครับ มันจะไม่ค่อยดีนะครับ ถ้ามีตัวกล่องที่ควบคุมกระแสไฟมันจะดีกว่าครับ เพราะว่า มันจะทนกว่าครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ไฟต่ำนี่ไฟสูงนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยว นี่ครับ ก็ อันนี้เป็นการติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวมาดู กลางคืนอีกทีหนึ่งว่าไฟจะสว่างแค่ไหนครับผม ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาทดสอบหลอดไฟหน้านะครับ ช่วงเวลากลางคืนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในรถนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเปิดไฟดูนะครับ เปิดไฟต่ำดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะ สว่างนะครับ นี่คือไฟต่ำนะครับ มาดูไฟสูงนะครับ เห็นไหมครับ ถือว่าสว่างชัดเจนเลยนะครับ ไฟต่ำครับ เห็นไหมครับ และระยะการส่องของไฟนะครับ มันก็จะส่องไปได้ไกลนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ เห็นไหมครับ มันจะส่องไปได้ไกลทำให้เรามอง มุมมองได้ไกลขึ้น แล้วก็ซ้ายขวาเนี่ย มันก็จะทำให้เราเห็น ได้กว้างขึ้นนะครับ หลอดไฟที่ดีนะครับ ก็ต้องเป็นหลอดที่ให้ความชัดเจนและสว่างนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ผมอยู่ในรถนะครับ ผมติดฟิล์มกระจกบานหน้า สี่สิบ กระจกด้านข้าง สี่สิบ ซ้ายขวานะครับ ดังนั้นนะครับ มันก็อยู่ที่ การที่เราติดฟิล์มด้วยนะครับ ว่าไฟจะสว่างหรือไม่สว่าง ถ้าเราอยู่ ถ้าเราติดฟิล์มที่มืดขึ้น นะครับ เวลาเราเปิดไฟอะครับ ถ้าเราอยู่ในรถอะ มันก็อาจจะไม่สว่างนะครับ แต่ ถ้าเราอยู่นอกรถ มันจะสว่างมากขึ้น นะครับ เพราะว่าเหตุผลเพราะว่า ถ้าเราอยู่ในรถอะ ในมุมของอ่าถ้าเราติดฟิล์มมืดอะมันก็จะทำให้ไม่สว่าง เพราะว่าฟิล์มที่มืดนะครับ ทำให้สายตาที่เรามองออกไปจากภายนอกครับ มันจะมันจะทำให้ให้อ่าที่มันแสงสว่างที่มันอ่าผ่านฟิล์มที่เรามองออกไปข้างนอกอ่ะด้วยสายตาของเรานะครับ มันจะทำให้เรามองไม่ไม่สว่างชัดเจน เพราะว่ามันติดมันมันมันติดฟิล์มมืดไปอะไรเงี้ยครับผม และอีกส่วนหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของโคมนะครับ โคมไฟหน้ารถ หากเป็นโคมแท้นะครับ การกระจายของแสงอะไรเงี้ย มันจะคมชัด และมันจะสว่างกว่าที่เป็นโคมเทียมนะครับ โคมเทียมนี่คือก็คือโคมที่เป็นโคมเทียบนะครับ ไม่ใช่โคมแท้ที่ออกจากศูนย์ที่เราติดรถมา หากเราไปเกิดอุบัติเหตุทำให้โคมไฟแตกแล้วเราไปซื้อของเทียบใช้เงี้ย การกระจายของแสงไฟเนี่ย มันจะไม่สว่างมากเท่าที่ควรนะครับ มันมันจะกระจาย มันจะไม่รวมเป็นกลุ่มก้อนนะครับ ก็มันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เปิดไฟต่ำนะครับ เปิดไฟสูงนะครับ ครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวขอจบรีวิว หลอดไฟที่เปลี่ยนเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ